ตอนนี้นะคะเรามาจะดูวิธีการแก้ไขนะคะ กรณีที่เหรียญมันเด้งออกมานะคะ เหรียญมันไม่เข้านะคะ เราใช้วิธีการนี้นะคะ เราเปิดเข้ามาในตัวเครื่องเสร็จปุ๊บนะคะ เราเปิดไอตัวกล่องครอบเหรียญออกมานะคะ แล้วก็มือล้วงเข้าไปนะคะปุ่มด้านบนสุดนะคะ เลขศูนย์ก่อนเลยเลขศูนย์ไปนิดนึงนะคะ มันจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ปุ่มนะคะ เราเอาปุ่มบนสุดกดไปปุ๊บนะคะ กดหนึ่งครั้งจะขึ้นคำว่า A นะคะแล้วก็ปล่อยกดอีกครั้งหนึ่งมันจะขึ้นคำว่า A1 แบบนี้นะคะ พอ A1 แบบนี้ปุ๊บนะคะ เราก็มาหน้าจอแล้วเราก็เอาเหรียญนะคะ หยอดเหรียญ10 บาทนะคะ เราเอาทั้งเหรียญรุ่นใหม่รุ่นเก่านะคะ เอามาคะกันแล้วหยอดไปนะ เรามีเหรียญต้องประมาณสัก 30-40 เหรียญเลยก็ได้ เราหยอดจนหน้าจอเนี่ยหยอดแรกๆเนี่ยมันจะไม่ขึ้นอะไรนะคะ หยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะจนหน้าจอตรงนี้นะขึ้น 300 เลข 300 นะคะ แล้วเราก็หยุดนะ หยุดเสร็จแล้วเราก็มาปิดเครื่องตัวนี้นะคะ ปิดเครื่องตัวนี้ปุ๊บแล้วเราก็เปิดนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะใช้ได้เลยปกติเลยนะคะ นี่คือวิธีการแก้ไขกรณีที่เหรียญมันหยอดไปแล้วมันเด้งออกมานะคะค่ะ